สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ พามา เก็บ มะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านพี่สาวนะคะ ย่าจ๋าได้ปีนเก็บลงมาแล้วนะคะ ปีนรั้วเนี่ยค่ะ ปีนรั้วด้านในแล้วก็เอากรรไกรไปหนีบ เหลือไอ้พวกขาวๆทิ้งไว้เนี่ยค่ะ ที่จริงมันดกแดงเต็มต้นย่าจ๋าเก็บมาได้ เยอะเหมือนกันย่าจ๋ากำลังหนีบเอาใช้กรรไกรหนีบไอ้หนามเขาออก อันนี้ก็ก้านมะละกอ มะละกอกำลังเริ่มติดลูกค่ะ เดี๋ยวอัปเดตกันอัปเดตกัน
เดี๋ยวไปซื้อให้กิน จะให้ พี่ซื้อส้มตำเอาไปซื้อกินเอา
อ่ะมารดน้ำผักยังรดน้ำให้แทนแม่ยัง เมื่อกี้ลืมถ่าย รดน้ำผัก
ผงอ่ะ
เดี๋ยวยายจ๋าก็ถุงอยู่นี่ ยายจ๋ามา หนีบ อยู่ตรงนี้ค่ะ
นั่นไงถุงอยู่นั่นไง
อ่ะ
เนี่ย
ยายจ๋าก็กำลัง เดี๋ยวจะพาดูนะคะ อันนี้กิ่งที่ยายจ๋าเก็บออกมา วันนี้มาพาหลานรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านพี่สาว ไม่ได้ถ่าย เด็กเด็กทำสวนไม่เป็น แม่ไม่อยู่ก็ต้องทำ
ก็ตำซื้อคนละครึ่งหรือว่าซื้อ
คนละครึ่ง
ส้มตำนะ มันก็ซื้อเองนะ
เนี่ยค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่
ตายนะ
ย่าจ๋าเด็ดออกมา เยอะแล้ว ตัดออกมา ตอนแรกแดงเต็มเลยค่ะย่าจ๋าปีนรั้วตรงนี้นะคะ ปีนรั้วขึ้นไปใช้กรรไกรหนีบ ตัดออกมาเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูนะคะ ว่าย่าจ๋าเก็บได้เยอะแค่ไหน นะคะย่าจ๋าเอา เนี่ยเก็บตัดออกจากกิ่งมาได้เยอะเหมือนกันนะคะ หลายกิโลอยู่ เอ้ยไม่ใช่หลายกิโลน่าจะประมาณเกือบ2 กิโลได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แยกออกจากกิ่ง เดี๋ยวต้องหนีบกิ่งก่อน มะม่วงหาวมันมีประโยชน์เยอะนะคะย่าจ๋าจะเอาไปทำ เป็นหัวเชื้อทำสกูบี้ เขาเรียกอะไรสกูบี้ ที่เป็นวุ้นนะคะแล้วเอามาทำเป็นหมัก คอมบูชานะคะ นี่ค่ะมันเยอะอยู่ เดี๋ยวย่าจ๋าจะ เอาเทใส่นี่ก่อน ยืมหมวกใส่ชนก่อน นี่ค่ะ นี่เยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะใส่ใบมัน หนีบออก เพราะว่า มะม่วงหาวเขาจะหนามเยอะกับหนามแหลม หนามแหลมพอๆกับมะกรูด หนามแบบเดียวกันกับมะกรูดเลยค่ะ ถ้าไม่ระวังนะหนามตำมือแบบปวดมาก หนามแหลม เมื่อกี้ให้หลานช่วยปีนขึ้นตัด เพราะหลานตัวสูง ย่าจ๋าตัวเล็ก ตัวเตี้ย ก็เลยปีนขึ้นตัด แต่หลานน้ำหนักเยอะ ไม่กล้าปีนรั้ว เจ๊จ๋าก็เลยต้องปีนเอง คนหนึ่งสูงแต่น้ำหนักเยอะ คนหนึ่งเตี้ยแต่น้ำหนักน้อย นี่ค่ะได้เยอะ อันนี้กิ่งเขาก็เดี๋ยวเอาไป หนามมันกำจัดยากค่ะเดี๋ยวจ๋าจะเอาไปลงถังหมักดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปทิ้งขยะ แล้วคนเก็บขยะมามันก็จะตำมือ เพราะเขาก็ไม่ได้ระวังเศษแก้วกับเศษหนามเนี่ยค่ะสมควรที่จะเอาไปลงถังหมัก เนี่ยค่ะแล้วก็มาเลือกออกเมื่อกี้ปีนขึ้นเด็ดแล้วไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าเพิ่งนึกขึ้นไม่ได้ว่าถ่ายดีกว่า มาเก็บนี้ก็เย็นแล้วค่ะ4 โมงเย็นแล้ว4 โมงจะ5 โมงเย็นแล้ว มาบ้านพี่สาว พาหลานมา ให้หลานรดน้ำต้นไม้แทนแม่ หน้าบ้านก็เหมือนเดิมค่ะแมงลักก็ขึ้นเต็ม สวย ตัดไปกินกับขนมจีนเมื่อกี้ นะคะก็ได้เยอะนะคะใส่หมวก ไว้ เดี๋ยวจะขอตัว ตัด นี้ให้หมดก่อนนะคะจะได้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะได้เยอะแค่ไหน เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะหลายโลอยู่ เราต้องใช้เวลาไปหนีบกิ่งมันอีก ค่ะอันนี้ย่าจ๋าก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณ2 กิโล2 กิโลกว่าๆนะคะประมาณเรา เดี๋ยวก็เอากลับไปล้างที่บ้านเดี๋ยวใส่ถุงไปกลับไปล้างที่บ้านเดี๋ยวกิ่งของเขาเนี่ยค่ะย่าจ๋าจะหั่น เป็นหนามนะคะจะเอากรรไกรหนีบหนีบหนีบ หนีบให้เขาเป็นเล็กๆย่าจ๋าจะไปลงถังหมักค่ะเพราะว่ามันหนามแหลมเนาะเราทิ้งไปก็อันตรายพอยิ่งไปก้านมันแห้งมันยิ่งจะแข็งมาก เดี๋ยวย่าจ๋าจะย่อยพวกนี้ให้หมด ค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ประโยชน์เยอะนะคะวิตามินซีเยอะ ใครเป็น โรคเกี่ยวกับถุงลมโป่งพองใครดูดบุหรี่เยอะๆนะคะ มันจะมีประโยชน์มากเลย แต่คนเราส่วนมากไม่ค่อยสนใจจะกินของที่มีประโยชน์กันนะคะมันเปรี้ยวถ้าใครกินแบบสดๆแบบเปรี้ยวได้เอาทำผสมกับน้ำปั่นกินก็ได้นะคะ แกะเม็ดออก ที่จริงเขาไปทำเป็นไวน์แต่ย่าจ๋าไม่ถนัดทำอันนั้นย่าจ๋าถนัดทำน้ำหมัก ทำน้ำหมักกิน แต่อันนี้ย่าจ๋าจะเอาไปทำเป็นหัวเชื้อ ให้มันเกิดวุ้นเขาเรียกว่าสกูบี้ แล้วก็เอามาทำคอมบูชานะคะ ย่าจ๋ากำลังศึกษาอยู่ลองหลายครั้งแล้วแต่ย่าจ๋าที่จริงย่าจ๋าหมักมันก็เกิดวุ้นหลายครั้งแล้วล่ะค่ะไอ้พวกที่น้ำหมักย่าจ๋าทำไว้ ไอ้ที่ว่า2 ปี 2 ปีจะ3 ปี มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะทีนี้ย่าจ๋าเอา ตอนที่ว่ามันเกิดวุ้นสวยๆขาวๆเลยนะคะย่าจ๋าเอาไอ้เนี่ย เอาน้ำกองเอาน้ำของเขาอะใส่ขวดแล้วไปแจก คนไปแจกให้แม่ที่ต่างจังหวัดให้คนน้นคนนี้กินคือย่าจ๋าว่ามันมีประโยชน์ครบปีย่าจ๋าก็ มันเกิดวุ้นเยอะพอย่าจ๋ากรอกไปแล้วย่าจ๋ายังไม่ได้ศึกษาว่าต้องเติม น้ำเติมน้ำตาลลงไป ให้มันท่วมตัววุ้นย่าจ๋ากรอกลงไปเสร็จย่าจ๋าก็ไม่ค่อยได้มาดูถังหมัก แล้วทีนี้มันก็กลายเป็นว่าน้ำเขาแห้งค่ะ วุ้นเขาดูดน้ำแห้งแล้วมันก็เลยแบบเสียค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ย่าจ๋าทำถัง ทำ9 กิโลค่ะ ย่าจ๋าซื้อมา10 กิโลย่าจ๋าทำ9 กิโล เดี๋ยวย่าจ๋าขอตัว ที่จริงมันมีประโยชน์เยอะนะคะถ้าเกิด9 กิโลแล้วทีนี้ย่าจ๋าทำแล้วมันเสีย แล้วทีนี้ย่าจ๋าก็เอาทิ้งไปมาทำรดน้ำต้นไม้เป็นปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ไป ย่าจ๋าก็เลยจะหามะม่วงหาวมะนาวโห่ทำใหม่แบบอินทรีย์ปลูก ที่บ้านพี่สาวเองเลยนะคะตรงนี้ ก็คือ มันมีประโยชน์เยอะอยู่แล้วเราก็ต้องขยันทำกินค่ะ บางคนเขาไม่ชอบกินน้ำหมัก แต่ถ้าเกิดเราเอามาผสม กินดีๆมันก็อร่อยนะคะเปรี้ยวๆแล้วใส่น้ำผึ้งลงไปมันก็หวานๆอร่อยแต่ถ้าทำคอมบูชาได้เนี่ย ย่าจ๋าจะต้องทำให้ได้ ค่ะ ประโยชน์เขาเยอะคนที่เขาเป็น ลุงสิริที่เขาเป็นถุงลมโป่งพองนะคะเขากินเขาหายเลย คิดว่าจะตายแล้วกลับมีชีวิตรอดมาเพราะว่าเมื่อก่อนเขาดูดบุหรี่เยอะ มะม่วงหาวมะนาวโห่มันมีประโยชน์เยอะจริงๆค่ะวิตามินซีเยอะมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ย่าจ๋ามาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านพี่สาว ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอตัวจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าใครยังไม่กด ติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่าจ๋าพาปลูกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ